ใช่ป้า เขากำลังทำงานอยู่ น่ารำคาญ ปัญหาเยอะ ไอ้ชาติหมา หนูเจ็บ หนูปวดท้องเสีย ตอแหล กินแต่เป๊ปซี่เยอะ เลยพาอ้วนมาเป็นหุ่น ป้าบอกว่าให้กินพอประมาณเมื่อคราวก่อนใช่ไหม โตมาแก เสียเลี้ยงเปลือเขาสุดโดนตบงี่เง่า ซักผ้าล้างจาน คนอื่นเขาทำงานกันอยู่โดนตบ เตือนแล้วไม่ฟัง
คุณก็ยังไม่รู้ว่าเบอร์14มีปีกไม่มีปีกเป็นยังไง มันช้าครับมันเสียเวลา แต่ละตัวมันไม่ใช่เสียมันมีห่อหุ้มอ่ะเข้าใจไหม
โอ๊ยหนูปวดท้อง อย่ามาสะเอะฉันนอนไม่ได้ ถึงบัน